บุคคลท่ามือเปล่า ท่าหยุดจากการเดิน ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึก และเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ ใช้ในการหยุดจากการเคลื่อนที่ของแถว ให้เกิดความพร้อมเพรียง และเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยคำบอกเป็นคำบอกแบบแบ่ง ใช้คำบอก แถว หยุด การปฏิบัติท่าหยุดจากการเดิน เป็นท่าที่ปฏิบัติต่อจากท่าเดินทุกท่า แบ่งการปฏิบัติออกเป็นสองจังหวะ ดังนี้ จังหวะที่หนึ่งเมื่อได้ยินคำบอก แถวหยุดจังหวะ ตึ้งในขณะที่เท้าซ้ายหรือขวาตกถึงพื้น ให้ก้าวเท้าเดินต่อไป จังหวะที่สองเมื่อได้ยินคำบอก แถวหยุดจังหวะสองให้นำเท้าหลังมาชิดเท้าหน้า ในลักษณะการอัดส้นเท้า พร้อมกับลดมือทั้งสองข้างลงไว้ข้างลำตัว กลับไปอยู่ในลักษณะท่าตรงอย่างรวดเร็วและแข็งแรง จากนั้นปฏิบัติในท่ายกอก
แถวอยู่จังหวะตึงจังหวะตั้งแถวหยุด